สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A เช่นเคยนะครับ จากที่ผมเคยทำคลิป ตบแมกกาซีนเข้าตัวปืนนะครับ ในขณะที่ปืนค้างสไลด์อยู่นะครับผมให้ สไลด์เดินไปข้างหน้าโดยที่ว่าเราไม่ได้ดึงคันค้างสไลด์ถอยหรือปลดคันค้างสไลด์นะครับ เป็นการตบแมกกาซีนให้ กระสุนนะครับป้อนเข้าสู่รังเพลิง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยทำปืน ของนักกีฬา ไอ พี เอส ซี นะครับผมซึ่งเขาแต่งมานะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบของปืนนักกีฬาแข่งขันเนี่ยจะเป็นอะไรที่เรียบลื่นมากนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่บอกว่าปืนเดิมๆทำได้ไหมนะครับ ขอตอบเลยนะครับผมปืนเดิมๆ แกะ แกะกล่องนะครับใหม่ๆนะครับผมก็ทำได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับปืนเดิมๆเนี่ยก็มีเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ คลิปก่อนๆเนี่ยผมทำทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะผม สองคลิปนั้นน่ะผมไม่ได้ทำเทคนิคเคล็ดลับบอกให้ทุกคนนะครับแต่ว่าก็ยังตอบคอมเมนต์อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ซึ่งเมื่อวานมี เอฟ ซี นะครับผมถามมาเหมือนกันนะครับทำให้ผมคิดว่าเออเราก็ลืมทำคลิปเฉลยนะครับผมหรือว่าคลิปเทคนิคให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายเป็นอย่างๆแล้วก็ save ตัวเองนะครับผมเช่นเคยครับใช้กระสุน dummy นะครับ อยู่ในนัดแรกนะครับของแมกกาซีน แบบนี้นะครับ ส่วนตัวปืนนะครับผมผู้ที่ พอใช้อาวุธปืนเป็นฮะก็อย่าสงสัยนะว่าเฮ้ย ดึงสไลด์ไม่ง่ายกว่าเหรอปลอดภัยกว่าเหรอนะครับ ซึ่งถ้าท่านได้ คลุกคลีกับอาวุธปืนนะครับผมอย่างผมเนี่ยเป็นครูฝึกนะครับ ก็จะ รู้นะครับผมว่า ช่วงไหนนะครับผมใช้แล้วได้ผลประโยชน์นะครับนั่นก็คือช่วงที่แมกกาซีนหมดนะครับผมแมกกาซีนหมดแล้วเราป้อนแมกกาซีนใหม่เข้าไปช่วงที่แมกกาซีนหมดเนี่ยกระสุนหมดในแมกกาซีนเนี่ย สไลด์เราก็ค้างนะครับฉะนั้นแม็กที่สองที่เราใส่ไปเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยนะครับช่วยให้ ย่นและเวลานะครับในการ ปลดอย่างนี้หรือทำการดึงแบบนี้ป้อนกระสุนอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะอ่า ก็ แล้วก็มีคอมเมนต์สำหรับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง เขาก็บอกว่า ทำแบบเนี้ย ปืน ปืนอ่าชำรุด หรือเปล่าอ่าไม่ปลอดภัยนะในสนาม จริงๆแล้วเนี่ยถ้านะครับผมขอคุยเรื่องนี้นิดนึงนะครับถ้าปืนชำรุดเนี่ย อ่ามันจะต้องลั่นนะครับผมโดยโดยที่ว่าเราตบไปแล้วกระสุนเข้ารังเพลิงแล้วลั่นอันนี้คือเขาเรียกว่าปืนชำรุดนะครับ แต่นะครับผม ปืนที่กระสุนเข้าสู่รังเพลิงแล้วสไลด์ตามเนี่ย ไม่ลั่นนะครับผมเข็มไม่ตามหรือนกไม่ตามนะปืนที่มีนกก็เหมือนกันครับนกไม่ตามอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าปืนชำรุดนะครับอ่าต้องต้องต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับผม เออเพราะว่าปืนที่มาเอาจากโรงงานใหม่ๆเนี่ยผมก็ทำได้นะถ้าปืนชำรุดเนี่ยคงต้องส่งคืนโรงงานแล้วครับผมก็เอ่อเป็น แนวคิดนะครับผมอันนี้คือแลกเปลี่ยนกันนะครับไม่ได้มาถกเถียงกันนะครับผมก็แลกเปลี่ยนกันในความคิดเห็นนะครับ ก็มาดูกันตรงนี้ดีกว่านะครับผมเทคนิค เคล็ดลับนะครับจะว่าเคล็ดลับก็ได้นะครับ สำหรับปืนเดิมนะครับผมแมกกาซีนแบบไม่ได้เสริมนะครับนะแบบนี้บางท่านบอกว่าเออผมใช้แม็กเสริมจึงทำให้ ตบง่ายนะครับ จริงๆแล้วก็ มันก็มีเทคนิคของเขานะครับผมแล้วแต่จะใช้กันอย่างเช่นบางคนตบอย่างเงี้ยอ่ะ ตบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับตบยังไงมือแตกยังไงก็ ไม่ลั่นนะฮะอ่ะผมมามุมนี้อีกทีนึงก็ได้นะครับ เนี่ยครับ อ่าไม่ลั่นนะครับ ก็เทคนิคของเขานะครับ แบบนี้นะครับผม คือตอนนี้ขากล้องนะครับ <laughs> อาจจะอยู่ใกล้มือผมทำให้ตบยากนะครับแต่ผมก็จะพยายามทำให้ทุกคนเห็นชัดๆนะครับ คือการใส่แมกกาซีนนะครับผมใส่เอาแค่นี้พอนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าใส่แค่นี้พอนะครับ แมกกาซีนนะครับผมใส่ไปถึงจุดนี้นะครับ ใส่ไปถึงจุด ปุ่มปลดแม็ก มันจะเหมือนคล้ายๆไปยันยันอะไรกับ คันค้างสไลด์นะครับ เราอย่าเพิ่งใส่สุดนะครับผมใส่แค่นี้พอเนี่ยมันจะตึงๆละ นี่นะครับผม เดี๋ยวดูอีกครั้งอีกครั้งนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เปิดออกมาเห็นไหมฮะนี่คือกระสุนจริง และนี่คือ ลูกดัมมี่ นะครับผม ปลอดภัยนะครับลั่นได้นะครับกระสุนดัมมี่ไม่มีดินปืนนะครับอ่า เอาชัดๆอีกครั้งนะครับผม เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ กระสุนดัมมี่ ตบแบบนี้นะครับผม ใส่ไว้แค่นี้นะครับแค่นี้พอแล้วก็ตบเลย เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ปืนปลอดภัยนะครับผม ย้ำนะครับว่าถ้าท่านจะทำการฝึกซ้อมนะครับหรือฝึกฝนการใช้เทคนิคนี้นะครับ หนึ่ง กระสุนต้องเป็นกระสุนดัมมี่นะครับทิศทางปืนปลอดภัยนะครับผมผมอยู่ในบ้าน นะตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะครับก็อย่าทำเล่น <laughs> ในทิศทางที่ไม่ปลอดภัยนะครับอันตรายนะครับผมหรือใช้กระสุนจริงนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับ ย้ำนะครับผมการฝึกแบบนี้ในสถานที่ปลอดภัยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ